อยากเห็นคนไทยบินได้เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสานฝันคนไทยให้คนไทยบินได้อยู่ใน map สร้างเครื่องบินนะกับด็อกเตอร์กับมนุษย์อะไรก็ไม่รู้นะนี่ก็คือเครื่องบินของเรานี่เห็นไหมเครื่องบินของเราอันนี้จะเป็น เครื่องบินที่เราทำไลฟ์นะทุกคนนะคือเราไปแอบสร้างในไลฟ์ไงเรามาดูกันซิว่าเครื่องบินลำนี้จะมีความพิเศษยังไงขั้นตอนแรกเลยคือไม่มีอะไรพิเศษนอกจากใบพัด2อันนี้ก็คือเป็นสีฟ้าเวล2นั่นเองแล้วก็เต็มไปด้วยถังน้ำมันเอาละเรามาดูกันซิว่าเครื่องบินลำนี้สามารถไปได้ไกลแค่ไหนโอ้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องไปดูรีวิวก่อนว่าเครื่องบินน้องปัญญาเป็นยังไงนะอ๋อนี่นะเหรอเครื่องบินของน้องปัญญาเรามาดูกันซิว่าเครื่องบินของปัญญาเป็นยังไงโอ้โห มี2ที่นั่งเฮ้ยก่อนที่เราจะไป test เราไป test เครื่องบินของน้องปัญญากันดีกว่าทุกคนนะ ไป let's go baby โอ้โหเครื่องบินไปแล้วครับ เครื่องบินไปเรามาดูกันสิว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนทำไมเครื่องบินมันบินต่ำแปลกๆกับปัญญา
ไม่รู้เลย
โอ้โหเดี๋ยวมันกำลังจะตกหรือเปล่าเนี่ย
น้ำมันก็ยังเหลือ
น้ำมันก็ยังเหลือแต่ว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่า
ไม่
แต่ทำไมมัน <laughs> แต่ทำไมเราไปบินชนอย่างนั้นน่ะล่ะเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินของฉันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเราไปลุยกันดีกว่า นี่ไงเราต้องเชิดหน้าด้วยโอ้บินด้วยความเร็ว92กระดุมต่อวินาทีอะไรวะกระดุมเม็ดหมายถึงอะไรความเร็วงั้นเหรอโอ้โหตอนนี้ความเร็วเราก็ทำได้พอสมควรแล้วตอนนี้เฮ้ยตอนนี้น้ำมันเราก็เหลือเยอะๆมากๆเลยนะบินไปเรื่อยๆแล้วก็มีซิกแซกด้วยเราจะไม่จะไปหม่งโลกเหมือนของปัญญานะทุกคน เอาละ เฮ้ยทำไมอันนี้มันยากแฮะมันเริ่มแคบช่องแคบมะละกา โอ้โหอันนี้เรา มาที่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ยิงข้ามหัวอย่ายิงฉันนะเว้ยโอ้โหเกือบไป เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า โอ้โหตอนนี้เราไปประมาณ8แปะโอ้ เกือบไป โอ้ยเฮ้ยรอฉันด้วย รอฉันด้วยโอ้โหทำไมมันบินต่ำได้ เฮ้ยมันบินต่ำได้อ่ะทุกคน โอ้โหนั่นมันเป็นเครื่องบินแบบไหนกันครับเนี่ยรอฉันด้วยดิทำไมเขาเร็วจังเลยแล้วเขาชนแล้ว แล้วเขาก็ชนโอ้ย เกือบโอ้แย่ละ แย่ละแย่ละน้ำมันเราจะหมด ไม่ได้ตอนนี้น้ำมันกำลังจะหมดแล้วฉันขออนุญาตมงโลกไม่ใช่ฉันขออนุญาตลงจอดแต่ทำไมลงจอดในน้ำวะน่า ลงจอดในน้ำเลย เอาละไปเอาเดี๋ยว โอ้ยมงโลกแบบสวยสดงดงาม แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินของน้องปัญญาสิว่าน้องปัญญาได้ทำการแต่งเครื่องบินไปถึงไหนแล้วนะเป็นไงปัญญา
ดีค่ะ
โอ้แต่งเครื่องบินไปถึงไหนแล้วโอ้โหนี่คือโฉมหน้าเครื่องบินของปัญญานะเนี่ยไป test ดิไปอยากไป test จังเลยมันจะเร็วแค่ไหนเร็วโอ้โห โอ้โห โอ้ทำไมมันจะตกอย่างนั้นน่ะเฮ้ยทำไมมันบินต่ำอย่างนั้นน่ะปัญญา
มันเป็นอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ทำไมมันบินตกอย่างนั้นน่ะ โอ้แย่ละโอ้โหโอ้ถลอกจอด <laughs> จอดอย่างนี้เลยโอ้นี่ทุกคนคือโฉมหน้าเครื่องบินของป๊าป๊าที่ทำการ renovate เครื่องบินใหม่มันใช้คำว่า renovate หรือเปล่าน่าจะ renovate ก็ถูกต้องอะไรหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้แหละไม่พูดเลยเนี่ยไปเราไป test อันนี้ก่อนดีกว่า ไปโอ้โหความเร็ว โอ้ความเร็วยังเท่าเดิม60กว่าเท่าเดิมเองทุกคน โห ไม่เอาเครื่องบินเราต้องรวดเร็วกว่านี้ แล้วฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย คิดจะทำก็ทำเลยใช่ เพราะว่าฉันมันเทพไงล่ะดูดิว่ามันมีอะไรขายไหมไม่มีอะไรขายเลย รออีก4นาทีทุกคนเดี๋ยวเราไปรออีก4นาทีก่อนดีกว่านะทุกคนนะ
5 minutes later.
ตลาดเปิดแล้วจ้าโอ้โหนี่ซื้อเลย แล้วก็มาทำการ renovate เครื่องบินเราใหม่เราจะทำการเอาจรวดของเราเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดีตรง จรวดข้างเดียวเนี่ยนะ มัน ตรงนี้แล้วกันไปตรงนี้แล้วก็เอา booster นี่ขาดไม่ได้หรือ booster จะต้องเอาไว้ตรงนี้ นี่ แล้วก็ ตรงนี้เอาไว้ boost แล้วก็มีหางที่ดีหางที่ดีก็คือ ไว้ตรงจรวดเลยแล้วกันเนี่ยไม่รู้จะอะไรเครื่องปล่อยบอลลูนก็ ติดไว้ตรงไหนก็ติดไปซะ ติดตรงนี้แล้วกันแล้วก็มีใบพัดที่ดีอันนี้ใบพัดกากเอาออก เอาไม่ใช่ใช่ไม่ได้จรวดออกใบพัดที่ดีกว่านี่เอาตรงนี้ แล้วก็จรวดเอาไว้เหมือนเดิมแหละ เอาไว้ตรงกลางเลยจรวด เป็นไงเป็นไงใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ไม่รู้แล้วก็มีใบพัดกากๆหนึ่งอัน แล้วก็มีปีกเทพ better เทพแล้วก็อีกหนึ่งอันวางไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็มีใบพัดที่ดีกว่า ตรงนี้แล้วกันแต่น้ำมันที่ดีที่สุดนี่ของที่ดีที่สุดย่อมแพงที่สุดจริงไหมไม่จริงไม่รู้ โอเคแล้วเราจะไป test ระบบกันด้วยทุกคนนะเอาละเราจะไปดูกันว่าเราจะไปที่เท่าไหร่นะปัญญานะจับได้ดีโอ้โห อันนี้เราไปด้วย300โอ้โหพระเจ้าเราไป300โอ้โหเร็วรวดเร็วฟ้าวฟังจริงๆเฮ้ยรอบที่แล้วเราวิ่งประมาณเท่าไหร่นะ260กว่าๆใช่ไหมแต่นี่มันเพิ่มมาเกือบ40เลยนะเนี่ยแต่ว่าความ ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ได้เอาไม่เป็นไรเก็บอันนี้ก็ได้อะโอ้โหฉันเลยไม่รู้ว่าฉันไปได้ไกลขนาดไหนเลยโอ้โห ฉันตกนรกหมกไหมเลยเนี่ย ไป โอ้แต่ว่าพูดถึงเราก็เร็วอยู่นะใช่ไหมปัญญา บูทหนึ่งครั้งแอนบูทสองครั้ง อุ้ย <laughs> มัวแต่ดูบูทไม่ดูทางเลยทีเดียว เอาละทุกคนเราได้จรวดมาอีกหนึ่งอันแล้วนะไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็มี booster อีกหนึ่งอันอันนี้ก็จะไว้ตรงนี้เลยนี่เป็น3 boost ไปเลยนะทุกคนนะแล้วก็มีใบพัดที่ดีกว่าถึง3อันเพราะฉะนั้นเราเอาอันกากออกแล้วก็เอาใบพัดนี้ใส่ลงไปใบ แล้วก็ใบพัดนี้เอาไว้บนหัวเนี่ยไว้เกะกะ ดูดีแฮะเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าเราแต่งขนาดนี้เพราะฉันทุ่มงบไปแล้วกว่า 30,000 บาทนะเพื่อเครื่องบินลำนี้เอาละเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องบินลำนี้จะรวดเร็วแค่ไหน โอ้โห345เราต้องหลบหลีกดีๆหลบหลีกดีๆทางตรงไม่ต้องอ้อมแต่ว่าเราต้องอ้อมไอ้นี้เพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในห้วงนรกเนี่ยอันนี้มันจะยากๆนิดนึง เอ้า ฉันว่ามันได้เอียงอุ้ย มัวแต่ดูเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิทำไมฉัน warp มาได้ฉันงงมากว่าทำไมฉัน warp มา ฉันต้องหลบหลีกพวกนี้เอ้า เฉียดเฉียดก็โดนเหรอเนี่ย ไม่อะฉันจะ test ว่าเครื่องบินฉันมันไปเร็วขนาดไหนไง ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไป แน่แน่โอ้มันชอบเกิดอัดหน้า ดูดิ ไปเลย เอ้า <sighs> ทุกคนครับ ทุกคนครับเราจะได้วัดกันเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมมันโชคชะตาเรามันนั่นยังเลยเราต้องใช้จรวด missile ด้วยยิง แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยยิงไปแล้ว มันทำอะไรได้ มันบินแล้วก็หายไป ยิงอีก หลบหลบโอ้ยชนเอ้า โอ้ย จบแล้วทุกคน จบแล้วมันจบแล้วทำไมอ่ะทำไมแค่การทดลองมันจะลำบากขนาดนี้เลยเหรอฉันขออีกรอบสุดท้ายเนี่ยถ้าฉันวาร์ปกลับไปเนี่ยฉันจะปิดเกมเลยฉันจะปิดเกมแบบไม่กล่าวลาเลยทั้งสิ้น ว่าฉันโมโหแล้วไป อ่าน อย่าวาร์ปมานะโว้ยอย่าวาร์ปมานะโว้ย โอ้ชนเลยนี่แหละเป็นเพราะวาร์ปมันเป็นเพราะวาร์ปทำไมวาร์ปมันเกิดเยอะจังเลยแอนโอ้โหแล้วเรา เอาจรวดไปหมดแล้ว โอ้โหทุกคน เรากำลังจะล่วง โอ้โหชนโอ้โห ยิ่งแต่งยิ่งแย่ ยิ่งแต่งยิ่งแย่เลย ในที่สุดเครื่องบินอันเล็กเพียวของฉันก็ได้ก่อเกิดขึ้นมาแล้วนะฉันจะประหยัดบล็อกไปได้ถึง14บล็อกกันเลยนะเรามาลองดูซิว่าอันนี้มันจะรวดเร็วและเพียวขนาดไหนทุกคนนะฉันจะเอาไว้หลบหลีกอย่างเดียวเลยเมื่อกี้มันแบบมันหลบยากเกินไปฉันจะเอาไว้หลบหลีกอย่างเดียว หลบได้โอ้แล้วเลี้ยวผิวด้วยนะเลี้ยวผิวด้วยอ่านอ่อนโอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้มันก็รวดเร็วเกินเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ขออีกรอบหนึ่งอ่านไปอ่านแล้วมันลดระดับความสูงยังไงวะน่ะ ทำไมอันนี้เครื่องบินใครอ่ะทำไมมันต่ำจัง ทำไมของเรามันสูงจัง
เครื่องบินหนูเอง
อ๋อเครื่องบินมันหยาเหรอ
ใช่
ทำไมมันสูงจังแต่ทำไมมันต่ำจัง ฟึบ อึบโอ้โหอันนี้ไปอันนี้ผิวอันนี้ผิว รอบนี้แหละรอบนี้แหละทุกคนเอาใจช่วยฉันด้วยนะฉันจะต้องทำลายสถิติเก่าให้ได้นะทุกคนคือวันนี้ไม่ต้องอะไรเลยคือฉันจะต้องทำลายสถิติให้ได้นะฉันไม่สนใจโดยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่น่าจะได้แล้วล่ะดูน้ำมันโอ้โหเครื่องมันแรงแล้วก็มันก็ซดแบบมหาศาลมากเลยทุกคน มันก็ไม่แปลกหรอกนะเครื่องมันแรงก็ต้องกินน้ำมันเยอะเป็นธรรมดา แต่ก่อนจะกินน้ำมันฉันว่าฉันจะต้องกินน้ำกำแพงพวกเอ้ยไม่ได้กินฉันหรอกอย่าบอกว่าฉันต้องมาจอดไอ้ตรงนี้อีก จอดอันนี้ boost boost บอลลูน boost ไปเอาสถิติใหม่ถือกำเนิดขึ้นแล้วเว้ย โอ้ย boost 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 อีก boost boost อีก boost อีกครั้งหนึ่ง boost อีกครั้งโอ้โหได้รับการ boost แล้วจบแล้วยิงไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้โอ้โหอันนี้ มาแล้วฉันจะจอดลงจอดสวยๆดิจอดลงสวยๆโอ้ไม่นะน้ำโอ้โหไม่น้ำไม่น้ำน้ำเหมือนเดิมโอ้ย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 อันนี้ยังไปได้ 1,000 โอ้ 1,000 แล้ว 1,000 บาทแล้วเครื่องบินถลอก โอ้ยเจ้าหมากระเด็นไปไกลเลยเมื่อกี้แล้วทุกคนก่อนจากกันเรามาชมเครื่องบินของปัญญาเป็นรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะปัญญานะเดี๋ยวปัญญาขึ้นไปนั่งให้นะโอเคนะแล้วปัญญาเป็นคนขับโอเคไหม ไปเลยจ้าโอ้โห
เฮ้ยผิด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 
<laughs> โอ้ยอะไรจะรีบปิดคลิปขนาดนั้นใจเย็นๆก็ได้เดี๋ยวเอาละก่อนจะจากกันเรามารีวิวให้ปัญญาก่อนนะทุกคนนะแล้วทุกคนเล่นเกมนี้กันไหมถ้าเกิดว่าใครเล่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะก่อนจากกันเราจะพาลาด้วยการเล่นด้วยภาพกีฬามันๆแบบนี้นะคนนะครับผมนะเอาละเรามาเอาใจช่วยกัน <laughs> ตรงเสาเป๊ะๆเลยเอาละทุกคนถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ติดตามพวกเราไปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามพวกเราไปด้วยนะวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ตื่นมาเช้าๆจะเปิดดูเลยarea2112พาไปสนุกเอ้ยมีความฮากับคู่หูคู่ใจลุยโลกเกมไปไม่มี